สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ชีวิตคนเราที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ตั้งแต่วัยเด็ก ไปจนถึงวัยที่เดินทางไม่ไหว ทุกๆคนผ่านการเดินทาง ทั้งยาวไกล แล้วก็อันใกล้ ที่เรียกว่าแล้วแต่กำลังชีวิตที่จะไปได้ถึงไหน ประสบการณ์เดินทางต่างๆ ไม่ว่าจะไปในประเทศถิ่นฐานของประเทศตัวเอง หรือถิ่นไกลต่างประเทศ และหลายๆประเทศ ประสบการณ์ในการเดินทางได้มองเห็นผู้คน ได้มองเห็นการใช้ชีวิต ได้มองเห็นความคิดของคนที่ เรียกว่าต่างชาติ ต่างศาสนา ที่แตกต่างกันกับเรา ได้บ่งบอกว่าวิถีชีวิตของแต่ละประเทศแต่ละเชื้อชาตินั้นไม่เหมือนกัน แต่ทั่วโลกแล้วมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งนั้นก็คือศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม แม้แต่ในศาลยุติธรรมทุกๆประเทศก็ยังให้ความเป็นธรรมได้ยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องจากพื้นฐานของศีลธรรมให้ก่อเกิดเป็นความยุติธรรม ดังนั้นมนุษย์คนเราหรือคนเราเราเมื่อมาเกิดแล้วจงหมั่นที่จะเดินทางใฝ่รู้ใฝ่หาสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ถูกต้องนั้นไปยังลูกหลาน เพื่อนฝูง ถือว่าเป็นการสร้างบุญที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นจะต้องขยันเข้าวัดไปนั่งพับเพียบ ขัดสมาธิพนมมือจนนิ้วมือชาฝ่ามือชาหรือก้นกบชา การหาความรู้เรื่องศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมไม่ได้อยู่แต่ที่ในวัด อยู่ในบ้านก็เรียนรู้ศีลธรรมได้ การภาวนาจิต ถ้าเราเข้าใจจิตของตัวเองว่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ตรงไหน ความสะอาดอยู่ที่ตรงไหน นั่นก็ถือว่าการภาวนาจิต การฟอกจิตให้สะอาด การที่จะฟอกจิตให้สะอาดหนึ่งต้องรู้ว่าการไม่ฉ้อไม่โกงผู้อื่น การไม่เล่ห์เหลี่ยมที่จะฉ้อโกงของผู้อื่น การไม่เหยียดหยามผู้อื่น ไม่อิจฉาริษยาผู้อื่น นี่คือการฟอกจิต ได้แล้วล่ะ พอหนึ่งประมาณหนึ่ง บางคน ตะเกียกตะกายนุ่งขาวห่มขาว แต่จิตใจดำอำมหิต เผลอไม่ได้ ทั้งลักทั้งขโมย ถามหาคำว่ามีศีลธรรมคุณธรรมไหม บางคนตอบว่าไม่มี ซึ่งเป็นคำตอบที่ ช่าง ฟังแล้วสลดหดหู่ ถ้ากลุ่มใดดงใด ป่าใดถิ่นใด ถ้าครอบครัวไหนไม่รู้จักคำว่าศีลธรรม ไม่ยึดเหนี่ยวศีลธรรม ก็ให้ประมาณได้ว่า ลูกหลานที่ออกมาก็ไร้คุณธรรม ไร้ศีลธรรม เป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ เป็นบ่อเกิดถึงความเดือดร้อนในหมู่ชน ในหมู่ของ ผู้คน มีแต่ความตะกละ โลภละโลภ โลภมาก เก่งดี เก่งแย่ง แย่งชิง แล้วก็ถือครองคำว่าไม่แคร์ ไม่สน ดังนั้นครอบครัวใด หมู่ใด กลุ่มใด ชาติใด ถิ่นใด มีความคิดอย่างนั้น เรียกว่า เสียชาติเกิด ที่มีตามีหูมีนิ้วครบ สามสิบสอง ประการ แต่หา หา มุมหนึ่งในหัวใจของคนเหล่านั้นไม่พบไม่เจอคำว่าศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม เมาเหล้าเมากัญชาเมายาเสพติด เสพโลกี บ้ากามไม่รู้ คนอ่อนคนแก่คนเฒ่า ผู้หญิง ก็เอา สามีรุ่นลูกรุ่นหลาน ผู้ชายก็เอาผู้หญิงคราวหลานคราวเหลน นะ สมสู่กับวัยที่ ไม่เหมาะไม่ควร เพราะไม่รู้จักคำว่า เหมาะสม ไม่รู้จักคำว่า สิ่งใดเหมาะสม มีตัวอย่างมากมายที่คน ใช้ ความคิดแบบเดรัจฉานมากขึ้นทุกวัน สมสู่แบบเดรัจฉานมากขึ้นทุกวัน ตั้งแต่เกี่ยวพาราสีแบบหยาบคาย เชิญชวนบางคนนี่ในกลุ่มที่ เมาสุรา เมายาเสพติดเมากัญชาเนี่ย สมสู่ผสมพันธุ์เยี่ยงเดรัจฉาน เป็นสิ่งที่น่าอับอาย แต่เขาเหล่านั้นไม่รู้จักอับอาย การแต่งตัวก็เหมือนกัน ล่อแหลม เป็นชนวนให้ก่อคดีความข่มขืน ฆ่ากันแต่ละวัน ในแต่ละจังหวัดคดีข่มขืนก็มี ทุกจังหวัด และมีคดีข่มขืนเพิ่มขึ้นทุกๆชั่วโมง เกิดจากอะไร เกิดจากกิเลสตัณหา ราคะ สื่อ ภาพต่างๆ ยั่วกิเลส ยั่วอารมณ์ทางตัณหาราคะ ทำให้สังคม นองไปด้วยสิ่งที่ราคะเต็มไปด้วยตัณหาไฟโลกิไฟโลกี ซึ่งน่าขยะแขยง ช่างหดหู่ที่เด็กประมาณป หก ป ห้า รู้จักร่วมเพศแล้ว ซึ่งมันน่าอดสูจริงๆ เคยอ่านแต่ในนิยายที่เขาทำนายว่า คนจะสมสู่ ตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ทำให้มองเห็น ว่าคนมันสมสู่ตั้งแต่วัยประถม แล้วที่น่าหดหู่ไปอีก กลุ่มครูบาอาจารย์ บางกลุ่มบางคน บางวิชา บางหน่วยงาน ก็แย่งกัน แย่งกันเป็นประเภทที่ว่า เขาเรียกว่า แย่งชิงกัน แย่งชิงกัน เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง บางคนก็ ไม่ได้คำนึงถึงอาชีพของตัวเองว่าเป็นถึงครูบาอาจารย์ ลวนลามลูกศิษย์ลูกหา ของตัวเอง เพื่อแลก กับเกรดของเด็กนักเรียนที่เรียนต่ำ ในแต่ละปี จะมีข่าวแบบนี้ ออกผ่านสื่อว่าครูบาอาจารย์ลวนลามลูกศิษย์ หรือ ต่ำทรามไปกว่านั้น ลูกศิษย์เสนอตัวให้กับครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ปรากฏในสื่อทีวีเป็นบางครั้งบางคราว เกิดจากอันใด เกิดจากสภาพจิตใจที่หมกมุ่นไปด้วยกิเลสตัณหาราคะ แล้วยังมีประเภทที่ น่าหดหู่ไปกว่านั้น ก็คือ พวกยา ตั้งแต่ยาเสพติด ยาเสียสาวมอมเมาผู้หญิง ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นฐานมาจากอะไร มาจากกลุ่มเพศชาย เพศชายที่ ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่เสพตัณหาราคะ เสพกิเลส เยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้คำนึงว่าเราเป็นมนุษย์ ที่เรียกว่า มนุษย์ที่ประเสริฐ มันช่างน่าขยะแขยงสังคมปัจจุบัน มันมีไปลามไปซึมไปทุกทุก อนูแล้ว ตั้งแต่พวกเรียนสูง หรือไม่ได้เรียนหรือเรียนต่ำ ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ต่อมาก็คือเรื่องกิเลสตัณหาการฉ้อโกง ก็มีเพิ่มขึ้นทุกวัน เรื่องลักขโมย ก็มีมากขึ้นทุกวัน โจรมีมากขึ้นทุกวัน อย่าได้เผลอ วางกระเป๋าตรงไหนไม่ได้ ในวัดในวาก็ยังล้วงกระเป๋ากัน ไอ้พวกบางคนขยันเข้าวัดนี่ เวลาแห่กฐินนี่ แห่ไปด้วยก็ดึงเงินไปด้วย ดึงเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ตกลงไปทำบุญหรือไปสร้างกรรมสร้างเวรคนเหล่านั้น บางคนนับ เงินกฐินนี่นับเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วก็ มโนไปว่า จะเอาไปเป็นเงินก้อนถุน ก้อนถุง ก้อนถุงบ้าบออะไร นับกันเป็นหมื่นเป็นพันใส่กระเป๋าตัวเอง ช่างน่าอดสู ช่างน่าทุเรศ เนี่ยเขาเรียกว่าเปรตเข้าวัดก็ยังเป็นเปรต มันไม่สามารถที่จะฟอกตัวให้เป็นเทวดาได้หรอก พวกเปรตเข้าวัดเนี่ย ทำอย่างไรดีเมื่อเราเจอ สิ่งที่น่าขยะแขยงทุกวี่ทุกวัน จิตใจคนเรานี่เวลามันเน่าเนี่ย มันจ้าหน้า มันช่างน่ารังเกียจกว่าขยะ ที่เขาทิ้งแล้วใน ใน ในถังขยะ คนเราอย่ามองที่เสื้อผ้า อย่ามองที่ชุดขาว และเปรียบตัวเองว่าเป็นนางฟ้า คนเรามองจิตใจที่ขาวสะอาด ฝึกมองให้เป็น ฝึกมองให้เป็นว่าจิตใจที่ขาวสะอาดเป็นอย่างไร เมื่อพบเจอคนที่จิตใจสะอาดขาวบริสุทธิ์ อย่าไปมองว่าเขาโง่ แล้วเอาเปรียบเขาฉ้อโกงเขา มองคนซื่อคนบริสุทธิ์เป็นคนโง่ คนที่มองคนดีเป็นคนโง่ คนคนนั้นคือปีศาจร้าย ปีศาจร้าย เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก ปีศาจในสังคม บางคนรวยชนิดที่ว่าช้อนก็เป็นทอง อะไรต่อมีอะไรทั้งเป็นทั้งทองทั้งเพชร อวดร่ำอวดรวย แล้วก็กิเลสตัณหามากคนรวยๆนะไอ้ที่รวยไม่มากก็ยังกิเลสตัณหาราคะมาก ช่างน่าขยะแขยงนะ คนปันคนสมัยนี้นี่ ใครที่ไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของเรา ส่วนคนที่ว่ารวยหรือไม่รวย เป็นยาจกเป็นเศรษฐีเป็นคนมั่งมีนี่ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มประเภทที่ว่าดังที่เราได้พูดได้กล่าวไปแล้วเนี่ย มันช่างน่าอดสู อย่าไปยกมือไหว้มันเลย เสียมือเปล่าๆ เรามาพูดถึงการเดินทางของชีวิต พอคลอดออกมา เริ่มพูดจาเป็น เริ่มทานอาหารเป็น เริ่มรู้จักสวัสดีทำความรู้จักมารยาทสังคมต่างๆนานา และบางคนก็ได้เดินทางไกล บางคนไปไกลถึง เรียกว่า โอ้อวดตัวเองว่าไปทั่วมาแล้วรอบโลก เขาได้เสพความสุขทางตา ความสุขทางใจ แต่อีกมุมหนึ่งคนเหล่านั้น ก็ยังมีความทุกข์มากมาย เพราะเขาค้นหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ บางคนไปบวชเป็นชี บวชเป็นพระก็ค้นหาความสุขไม่เจอ เพราะในจิตใจของเขานั้น ไม่เคยพบเจอความสุขที่บริสุทธิ์โดยแท้จริง